คุณประยุทธ์เป็นคนหน้าไวหลังหลอก ถ้าคุณจงรักภักดีจริงๆครับ คุณต้องแก้ไขมาตรานี้ นี่คุณไม่แก้ไขเลยเลย มาตรานี้เนี่ย มันเป็นประโยชน์กับเผด็จการครับ เพราะใครก็ตามที่ต่อต้านคุณ คุณเล่นมาตรานี้หมดเลย ผมได้เข้าเฝ้ากราบบังคมทูล โอ้ มีพระราชทัยกว้างขวางเลยครับ ไม่เคยโจมตีปรีดีพนมยงค์ ไม่เคยโจมตีคณะราษฎร ไม่เคยรังเกียจประชาธิปไตย ถ้าถึงพระเนตรพระกรรณเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าคงจะทรงพระมหากรุณา เพราะว่า ฟังดูที่ผมเข้าเฝ้าเนี่ย ทรงเป็นห่วงเป็นใย ประชาชนพลเมือง และทรงรู้จักคนรุ่นใหม่ ทรงต้องพระราชประสงค์จะอุดหนุนคนรุ่นใหม่ เพราะท่านทรงทราบอยู่ดีครับ บ้านเมืองอนาคตมันขึ้นอยู่คนรุ่นใหม่ ไผ่ก็เป็นคนรุ่นใหม่ เนติวิทย์เป็นคนรุ่นใหม่ ท่านมีพระราชประสงค์จะอุดหนุนคนเหล่านี้ครับ แต่ขณะที่ คนข้างล่างมารังแกคนเหล่านี้หมดครับ คนรุ่นใหม่ ถึงแม้เขาจะถูกกระทืบถูกถีบยังไง เขาก็มีความกล้าหาญทางจริยธรรม และผมเชื่อในวงการทหารเอง ก็อย่านึกว่าทหารจะซื่อบื้อต่างกันไปหมดครับ ผมเชื่อทหารที่รักชาติรักบ้านรักเมืองมี และผมเชื่อคนเหล่านี้เขาคงไม่ยอมให้นายพลเอกแก่ๆโกงกินกัน แล้วก็ปกป้องพวกเดียวกัน